จ้า พ่อแม่พี่น้อง ยามเที่ยงยามบ่าย บรรยากาศฮ้อนๆ ร้อนๆ ทางจังหวัดยโสธรฮ้อนคักพี่น้องเอ้ย หญ้าสิให้งัวกินกะบ่มี เบิ่งเอา แม้แต่งัวน้อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มันฮู้จักความคักเด้อพี่น้อง มันฮ้อน มันแล้ง โอ้โห ห้าโต สุดที่จะน่ารัก <laughs> งัวมันฮ้อนพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาเด้อ ฮู้จักความคัก เป็นตาซัง